สดไม่สด ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ใครบอกว่าไปรับมาจากที่ไหนไม่ใช่นะครับ ลุงไปเอามาเอง ทั้งอาหารทะเลทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาใช่ไหม สะใจ หาปูหาปลาหาของทะเลมาเพื่อก็มาขายที่ข้างหน้านี่เลย
หอยเปลือกหาเองอ่ะ
เป็นหอยที่อยู่ในทะเลเลย
โอ้ทะเลเนี่ยแต่เนี่ยตอนเนี้ยแม่กำลังไปหาน้ำมันลงเนี่ยต้องหาตอนน้ำลงแล้วเช้าไอ้น้องนี่มันก็เอามาต่อย
มาแบบนี้เลย
ถ้าหอยเลี้ยงอ่ะเขาจะ
โอ้โหหลายร้อยตัวเลยนะร้านนี้ ปูเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ
ปลาฉลาม
โอ้โห
ยังไม่ตายนะ
เป็นๆเลยครับยังหายใจอยู่เลย
โล120 บาท
อันนี้กัดเลือดออกไหมเนี่ย สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน เห็นมีตลาดประมงน่าสนใจนะครับขายอาหารซีฟู้ดทะเลสดๆเลย ซื้อกับ ชาวประมงเองเลยนะฮะตลาดนี้ชื่อว่า ตลาดประมงสวนสน นะครับ จังหวัดระยองไปดูด้วยกันครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ มีอาหารแห้ง ทั่วไป ต้องมีอยู่แล้ว สิ่งที่เราสนใจคือนี่ไงอันนี้อะไร
ปลาฉลาม
โอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาฉลาม
โอ้โห
ยังไม่ตายนะ
เป็นๆเลยครับยังหายใจอยู่เลย
โล120 บาท
อันนี้กัดเลือดออกไหมเนี่ย กัดไหม กัดไหมครับ โอ้ถ้ากัดก็เรียบร้อยเลยนะเนี่ย แล้วเนี่ยไปทำอะไรครับเนี่ยไปผัดแล้วครับ ผัดชาผัดอะไรอย่างนี้ทั่วไปใช่ไหมครับ
ตัวนี้อร่อยทั้งหมดเลย
ปลาฉลามครับพี่น้องครับ <laughs> มีหูด้วยมีคลีบด้วย เป็นเลยครับ แล้วก็มีหอย หอยนางรม100 เดียวตัวเบ้อเร่อเลย
2 ชุด 180ได้จ้ะ
อ๋อ2 ถุง 180ให้ลดให้20ใช่ไหม โอ้น่าสนใจ
แล้วหอยคู่โล50 บาทต้องให้ฟรีเลยจ้ะ
หอยแมงภู่50 บาทตัวเบ้อเร่อเลยครับ คุณป้าขายหอยอย่างเดียวเลยนะ โอ้นี่กั้งอะไร
เอากั้ง
แก้วมันเนื้อ
กั้งแก้วสดๆเลย
พี่เขาลดให้170
โอ้โห
ใส่น้ำแข็งให้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าต้องกลับกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่สดได้ไงเรือจอดอยู่ข้างหลัง
นี่ไงเป็นเรือสาวอยู่ตรงนั้น
ร้านนี้ก็มีปลาทู แล้วก็อะไรนะหมึกกระดอง
หมึกสาย
หมึกสายเน้นๆสดๆเลย
นะ
แล้วก็มีปลาสีอะไรเนี่ยปลากระเบน
ปลากระเบนกระบาง
โอ้เจ๊เจอของดีแล้ววันนี้ <laughs> หอย50 บาท เนี่ย สดไม่สดดูเอานะครับ กระดิกอยู่เลย <laughs> แมงดาไข่280
มีรับทำนะจ๊ะ
อะไรครับ
ปลากระพง
ปลากระพงทะเล
สดๆเลยจ้ะนี่ก็แหกเหงือกให้ดูเลยแล้วก็ให้ดูตา
อ๋อโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ยดูเหงือก
จ้ะ
200เหงือกแดง ขนาดนี้ไม่สดได้ไงใช่ไหม
จ้ะ
ฮะ <laughs> เนี่ยโอ้ไม่สดได้ยังไงดูเรืออยู่ข้างหลังเนี่ย
อัน นี้เราแหกเหงือกให้ดูเลยจ้ะ จ้ะ
<laughs> หอยหวานกุ้ง
ได้มีกันทุกวันจ้ะ
นี่คนละสีเนาะ
อ๋อคนละสีคนละน้ำค่ะมันคนละน้ำ
คนละน้ำคือยังไงครับ
เออ
อันนี้มันน้ำออกแบบซีดๆหน่อยนี่มันออกส้มๆหน่อยใช่ไหม
มัน ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คนละน้ำคนละสไตล์
คนละสไตล์พวกนี้หอยหวานพวกนี้ก็ใช้เลี้ยงไม่ใช่หอยหวานธรรมชาติเป็นหวานหมากเขาเรียกหวานหมากจ้ะ
อ๋อ ของฝากทั่วไปปูกระตอยทอดกระเทียม ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ
วางก่อนค่ะ
เยอะแยะมากมายหลายร้านเลยครับ คนก็เยอะด้วยนะครับซื้อของฝากกันกลับบ้าน
ร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้า
อะไรนี่อะไรครับปูดอง
ปูดองกั้งดองค่ะกุ้งดองก็มีจ้า
อันนี้ปูดองไข่เค็ม
จ้ะปูดองน้ำมันกวนเอ้ยน้ำมันกวนกว่าน้ำปลา
ปูดองไข่เค็มนะครับ
จ้านี่เป็นไข่เค็มค่ะไข่แท้ไข่แท้หมดแล้วมั้งบ้านนี้
อันนี้เป็น
อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วกับดองน้ำปลา
อ๋อนี่เป็นกุ้งดองด้วยนะครับ น้ำปลาซีอิ๊ว นูนยาวเลยครับ ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาค่ะ
ปลาอะไร
น้ำดอกไม้
ปลาน้ำดอกไม้
ค่ะ
อันนี้เขาไปทำอะไรครับ
ต้มยำ
ต้มยำ
ย่างอร่อย ย่าง
ย่างก็ได้เหรอ
ย่างได้มีรับจ้างทำนะหรอ เยอะๆเลยย่างทาเกลืออร่อยมาก
สดจากทะเลเลย
อันนี้ขายไม่ได้ ตั้งเยอะอันนี้
นี่ครับ
มีปูค่ะ
แล้วก็นี่ปลาหมึกนะครับ มี
หมึกหอมหมึกกล้วยหมึกไข่หมึกกระดองมีจ้า
หลายอย่างเลย
แซ่บๆเลยนะคะหมูปลาสดๆเลยจ้าปลาอร่อยค่ะ
กุ้งสดๆเลยนะคะ
โอ้เยอะแยะมากมายหลายร้านเลยครับ
อ๋อมากมายหลายร้านเลยคุณพี่เอ้ยหนุกหนานอ่ะขายแบบหนุกหนานอ่ะ
นี่ปลาอะไรครับเนี่ยตัวใหญ่จังเลย
ปลา อะไรปลาสละค่ะ
อะไรนะ
ปลาสละ
ปลาสละ
ค่ะปลาสละ อันนี้ปลาอ้วนลอยสดๆเลยนะคะ
โอ้ จ้า
กุ้งมีนะคะปลาหมึกมีจ้า
รับแพ็คค่ะน้ำแข็งได้
แล้วก็ปูเนื้อมั้งเนี่ย ปูเนื้อปูไข่300ครับ อันนี้เป็นๆเลยนะมัดไว้ นู่นข้างหน้าอีกเยอะเลยครับ ครับนี่แบบว่ายน้ำเลย หัวมันตัวใหญ่ 350ปลากระพง ทำกาม320เนี่ย เยอะแยะมากมายละลานตาไปเลย <laughs> ของแห้ง ทั่วไป อาหารทะเลเยอะแยะครับจากชาวประมงโดยตรงเลย ปูเนื้อทั่วไป ยังไม่พอนี่อีก450อันนี้เท่าไหร่ครับ
400
400 500ใหญ่ขึ้นมาอีก
นี่มันไข่จากไข่
320อยู่ข้างล่างนะครับ นะฮะ โอ้โหหลายร้อยตัวเลยนะร้านนี้ ปูเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ แบบทอดแล้วก็มี อันนี้กั้งทอดอย่างเดียวเลย อันนี้แบบเอาไปนั่งกินชายหาดข้างๆได้เลยหาดสวนสนนะครับเพราะว่าอยู่ติดกัน นึ่งแล้วเรียบร้อย ปลาย่างก็มี ปลากระพงเผาเกลือนะครับ โอเค นี่ก็สุดท้ายละ
อันนี้หอยอะไรคะหอยสังเหรอคะ
หอยสัง
หอยกระโจงโดง
หอยกระจงโล
หอยกระโจงโดง
จ้ะ
เขาไปทำอะไรกินนะคะ
เอาไปต้ม
สี
นี่ครับหอยกระโจงโดงใช่ไหมครับ
มันสวย
จ้ะ
สีมันสวยจนไม่น่ากิน ใกล้ๆ
เอาไปแปะกระจกนี่ ติดเลยใช่ไหม
เปลือกมันน่ากินนะ
<laughs> โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ <laughs> จากเรือของคุณลุงเองเลยใช่ไหมข้างหลังเนี่ยใช่ไหม โอ้ นี่ครับแล้วก็คุณลุงก็ขายของแห้งด้วย ร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วครับที่เหลือก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดใช่ไหมครับ ร้านอาหารซีฟู้ดริมหาดสวนสนนะครับ เนี่ย เป็นร้านอาหารซีฟู้ดริมหาดสวนสนยาวเลยครับ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดประมงพื้นบ้าน
ชายหาดสวนสนค่ะ
ชายหาดสวนสนนะครับตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ สดไม่สด
ลองลงไปดูได้เลยจ้าเรือก่อน
ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ นี่เรือของคุณลุงเอง เนี่ยฮะ ใครบอกว่าไปรับมาจากที่ไหนไม่ใช่นะครับลุงไปเอามาเอง ทั้งอาหารทะเลทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาใช่ไหม
ครับ
เรือของลุงเองเลย
ครับนู่น
ออกไปนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปตอนกี่โมงกลับกี่โมง
ไปตี 3ครับ
ไปตี 3
ตี 3ครับกลับ
กลับกี่โมง
ประมาณ8 โมง
กลับ 8 โมงเช้าไปตี
8
3กลับ8 โมงเช้า
ใช่ครับ
โอ้ได้มาเต็มลำเลยไหมแต่ละวัน ฮะ
ก็พอได้ครับ
พอได้นะ
ตรงนี้จะหายากหน่อย
<laughs> เรือสวยนะไม้สวยมากเลย ปออะไรนะปอพรปราณี1ใช่ไหม
สองลำมีลำ ครับมีลำ
โอ้มี2ลำด้วย มี1กับ2แล้วดิ โอ้ สุดยอดเลยไม้สวยนะ
ครับ
ทาแลกเกอร์สวยเลยมีอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเงาะป่าใช่ไหม
เงาะ เงาะเงาะ ใช่ครับ
ตามสไตล์
เงาะไล่หมด
มี2ลำแต่ขับคนเดียว
สองคน
2 คน <laughs> ไอตัวเล็กขับเหรอเนี่ย
ชายลูกชาย
นี่ครับเรือของคุณลุงเอง2 ลำ สะใจ หาปูหาปลาหาของทะเลมาเพื่อก็มาขายที่ข้างหน้านี่เลย
ใช่ครับ
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ
ไม่ผ่านนะ
เหมือนคล้ายๆว่าไง จับมาเองขายเองเลย
จับเองขายเองครับ
โอ้ย หาที่ไหนมีเพื่อนๆ <laughs> ไป
ครับ
นี่ฮะร้านคุณลุงอยู่ที่ข้างหน้าเนี่ย อยากกินอะไรบอกคุณลุงแต่คุณลุงก็จัดให้ใช่ไหม
ครับ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับ
ค่ะ
ไป
สดใหม่ๆเลยจ้า
อันนี้ก็
หาเองค่ะหาเองขายเองจ้ะ
นี่จะไข่แน่นนะ
หาเองขายเองเองพอไงแม่ก็ไม่หาจนน้ำลง
เอามาปุ๊บเอามาทุบปั๊บ เป็นอย่างนี้
ออกมาเป็นหอยลมอะค่ะอันนี้หอยเปลือก
แล้วก็มาใส่ถุงแบบนี้เลย
มีล้างสะอาดพร้อมทานแล้วค่ะ หอยธรรมชาติหอยหาเองอะค่ะ
ใหญ่ๆเนาะ มัน สะใจเลย
หวานนะ
ฮะ
หวาน มันจะหวานกว่าหอยเลี้ยง
ใช่อันนี้เลี้ยงเหรอครับหรือว่าเป็นหอยที่อยู่ในทะเลเลย
ค่ะ ไม่เลี้ยงอันนี้หอยเปลือกหาเองอะ หอยทะเลเนี่ยแต่เนี่ยตอนนี้แม่กำลังไปหาน้ำมันลงอะต้องหาตอนน้ำลงแล้วเช้าไอ้น้องนี่มันก็เอามาต่อย
ลงมาแบบนี้เลย
ถ้าหอยเลี้ยงอะเขาจะต่อยมาเลย หอยเลี้ยงก็จะล้างมาเป็นถุงๆเลย
ใช่อันนี้เราแกะสด
อันนี้หาเองแกะสด
แกะสดปุ๊บเข้าปากปั๊บเลย ใช่ไหม
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อนค่อยเอาเข้าปากถูกสุขอนามัยนะครับ
ค่ะ
<laughs> มีปลา มีแมงดา นะครับ ขากลับละ อาหารก็เริ่มซาลงแล้วเพราะว่านี่ก็บ่ายแล้วนะ
บอกก่อนอย่าลืม
กลับมาเอากั้งนะครับ นี่ครับสิ้นสุดแล้ว ก็หมดแล้วครับเพราะว่า สายแล้ว <laughs> มาตอนตลาดเขาวายแล้วนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป คลิปนี้ก็จบสิ้นไว้เพียงเท่านี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดินทางกลับนะ